สวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายทั้งหลาย วันนี้ก็พ่อกับผมครับพรานแบงค์คนหมานเหล็กใน พาพี่น้องมาเบิ่งผึ้งครับก็เขาตามมาตีพี่น้องก็อยู่ต้นบะคำโคก ก็สูงกิ่งเย็นๆก็ห้างบ่ใหญ่ปานใดดอกพี่น้อง อยู่ลำจนมอที่สุดปลายเขื่อนครับก็ เดี๋ยวไปเบิ่งผึ้งเลยพี่น้องกัน เพราะว่ามันอยู่สูงครับจะ ถ่ายให้เบิ่งจักหน่อย อาจจะย้อนแสงจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่า มันมีหม่องเห็นผึ้งแค่ช่องเดียวเนี่ยแหละพี่น้อง ก็เบิ่งผึ้งเลยครับผม พูดเด้อพี่น้องถึงๆย้อนแสงจักหน่อยอยู่ดอกครับแต่ว่า ก็พอเหลียวเห็นทั้งบ่ใหญ่ดอกครับ ครับเดี๋ยวขึ้นไป ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งถึงๆนะครับว่า มันจะเป็นจังไดครับ จะสิเป็นเล่าได้เด้อพี่น้องหาผึ้งเลาะบ้านมื้อนี้เขาตามมาเบิ่งก็เลยมาเบิ่งนำเขาก็ พอคืออยู่พี่น้องก็เลยว่าสิลองขึ้นเบิ่งครับ ไปเลยครับลุยเลยพี่น้อง ครับผมพี่น้อง หางขาออกหลากดีครับผมนี่ หัวหน้ามันก็ เฮ็ดอยู่ในกลางครับผมก็ เราแปลกๆพี่น้องกิ่งมันโกโก้ไหม เอาย่ามบอกไปเลยจะได้เห็นคักๆพี่น้อง ก็คืออยู่ครับแต่ว่า มาก็ยืนเติบอยู่พี่น้องก็ พอใส่ได้ครับ ควนก็คักก็แน่ได้พี่น้องเดี๋ยวนี้กันพี่น้อง เดี๋ยวไปเห็นไหม ญาติพี่น้องเดี๋ยวไปเห็นภาพ มีดกระเลียมบอกง่ายเลยพี่น้อง ปาดกับปาดยากๆจังหน่อยครับ มัน ติดเครือ ติดกิ่งไหม มาฟันถิ่มกันพี่น้อง เอาละครับ เอาคมป๊อบครบหนี้กัน เตรียมตัวต่อตัวเด้พี่น้องเด้ มันฝ่าโพด กินใส่เนาะพี่น้องเนาะ หังกับขอครับน้ำกับขอ ครับเป็นแหลกขาวกลาครับผม งามๆพี่น้อง มีผู้ขึ้นพี่น้องก็ได้ขึ้น พอหลายห้างอะไรพี่น้องแบบนี้เฮ็ดห้างแบบนี้ จริงมันโกโก้ ครับ อันที่สองครับรูปหัวใจพี่น้องงามดี น้ำน้อยเดียวพี่น้อง ได้อยู่ดอกครับจัก โลกว่าครับ ผมน้ำงามๆครับ ไปครับผมพี่น้องก็ลงต้นไปหาหางไม้ครับว่าสิพ่อคือบ่พ่อก็เบิ่งอีกเทื่อนึงพี่น้องไปครับ ครับผมพี่น้อง ก็หลังจากหยุดไปหลายมื้อพี่น้อง ก็มาครับพานมอดครับก็มาพ่อในโคกครับพี่น้องก็มาพ่อหางที่สองครับผม หางก็งามเติบอยู่ครับผม ครับ ต้นบักงิ้วน้ำนี่พี่น้อง ครับรถดอดหลายคนแล้วท่านครับ อยู่ข้างทางเลยพี่น้องทางไหนบ่ฮู้พี่น้องเขาพามาครับ ครับหางกับสีตรงๆอยู่ครับ ก็เดี๋ยว ค่อยขึ้นไปเบิ่งทั้งต้นเด้อพี่น้องว่า สีขาวอากรากบ่ครับหางนี้ น้ำก็บ่ ค่อยอองตองตองมาเด้อครับก็ ค่อยขึ้นไปเบิ่งครับว่าสิได้พอโลบ่ครับก็ไปครับผม ครับผมพี่น้อง ขึ้นมาฮอดเทิงต้นครับ อยู่กับหางผึ้งแล้วพี่น้องตอนนี้ ก็ ครับ หางกับขาวอากรากอยู่เด้พี่น้องนี่ครับ หัวหน้ำครับ คืออยู่ครับแต่ว่า ก็บ่ถือว่าใหญ่ปานใดครับ นะครับหางงามๆ เป็นหัวตรงแดงๆอยู่พี่น้อง อีกด้านครับผม ครับ งามๆเติบอยู่ครับผม ร้อนตัวครับเดี๋ยวตั้งกล้องให้พี่น้องเบิ่งเลยครับผม
โอเค นะครับ เดี๋ยวให้พรานแบงค์ตัดครับผม เดี๋ยวผมคน ถ่ายวิดีโอครับ สวยเลยเนาะพานเนาะ
สวยครับสวย
เต็มลังเปี้ย
เดี๋ยวสอนพี่น้องน้อยนึงนี่ ก็บ่น้อยปานใดแล้วครับ
<laughs> ลังขาวๆสวยๆเลย ฮึบ
ครับที่สอนครับ ตกต้นนึงสร้างหัวมันพี่น้อง
นี่
กระทงครับ
น้ำก็งามๆครับพี่น้อง
เตาถ่านแบบบักย่างคักเลยเด้พี่น้อง
<laughs> ว้ายดูควันดู
เตาถ่านขนาดย่อยๆ ไม่เหมือนไม่กลางเสีย หัวหมอนปิดปูนเด้พี่น้องเด้
<laughs> ควันคักแต่ผ่านเลย ผึ่งกระใจดีเด้นี่
ใจดีที่ให้เราเห็น
<laughs> หัวน้ำคือครับสวยๆ ต่อไปตัดลังครับผม
เยี่ยมทางต่อพี่น้อง
ลังขาวสวยเลยครับ
บ่เอาบ่ได้เด้อครับก็ค่ากับข้าวกับปลาพี่น้องค่าน้ำหมูน้ำมัน
แมน
ปลาจังไดครับบ่เคยปลาจักเที่ยวเลยนี่พี่น้อง
<laughs> สองแผ่น
สองแผ่น ครับงามๆนะครับ
งามๆเลยครับผม สวยๆ ก็ จะย้อนแสงหน่อยนะครับ ย้อนแสงหน่อยนะครับ
แผ่นที่สองพี่น้อง
สวยๆครับผม
งามๆครับ กลาครับ
โอ้ มาเติบ
ไปครับผมไปหาหมานต้นไม้พี่น้อง
ลงต้นครับผม
ครับพี่น้องครั้งที่สามครับ แม่มันเข้าไปเบิดแล้วพี่น้องเหลือแต่ลูกครับ เหลือเบิ่งว่ามันผึ่งนิ่มไหมพี่น้อง ซ้ำนี่ก็สิขึ้นเอาเด้อครับ อู้นะครับ จริงๆมัน บ่สูงนะพี่น้องก็เลยว่าสิขึ้นเอาจังหน่อยครับ ครับไปเดี๋ยวไปเบิ่งทั้งต้นเลยพี่น้อง ครับพี่น้องเมียนแล้วครับ ได้เสียตัวเดียวสอดดีดีพี่น้อง งามดีครับผม
ลังหนักหน่อย
ฟันหมดบอกไม่ต้องขึ้นดอกว่าท่านครับ ให้มันหน่อยพี่น้อง
ว้ายพันมอดไม่ค่อยหมักเท่าไรลังหน่อย ไปดูผึ้งสวย
เดี๋ยวหนีบไม้จังหน่อยพี่น้องเดี๋ยวมันจะบินครับ
โอ้ยของพันมอสบินไปแล้วครับ ตกต้นไม้ครับซ่อมไป
ยังบ่มีตังค์ซื้ออยู่ไหมพี่น้อง
ครึ่งหมื่น โอเค เดี๋ยวปล่อยไปดูผลงานข้างล่างครับผม
มือใหม่เด้อครับเด้อบ่กล้าออกนะครับ ยิ่งน้อยๆนิดๆนะครับ เสียว น้ำวางก็ยังปาดบ่เป็นครับก็ ฝากผู้เฒ่าบอกนะครับ ผู้ใดอาวุโสเนี่ย ได้ปาดบ่ค่อยงามครับปาดทางปาดน้ำบ่เป็นพี่น้อง ย่านผึ้งตอดก็เพราะว่านั้นครับผม ครับได้อยู่ได้อครับ ผม100ครับ เป็นเดียวพอเนาะพี่น้องเนาะ งามๆหลายแผ่นบ่ได้ครับน้องขี้ได้ ครับงามๆเลยครับ แม่เจ้าน้อยพี่น้องเดี๋ยวมันสิตอดเนื้อ ไปครับผมพี่น้องลงต้นครับผม ครับผมพี่น้อง มาหอดหม่องทรงผึ่งแล้วครับ ก็ ห้างก็ได้5-6 โลอยู่พี่น้องก็พอได้ค่าน้ำมันค่ากับข้าวอยู่ครับผม มีน้ำคนม่วนนะพี่น้องน้อยนึง หัวบ่ใหญ่ดอกครับมันหลายหัวครับเปิด คนเรื่อยๆอยู่นี่แหละพี่น้อง น่าจะได้คั่น ใส่ขวดครับ บนละนิดละน้อยพี่น้องมีแต่หางน้อยๆ หางใหญ่ๆเขาไปเบิดก่อนครับ มื้อนี้ก็น่าจะซ้ำนี่แหละพี่น้อง นะครับพานมอดก็นั่ง ลอยๆอยู่ครับว่าเวียนหน้าเวียนตาใหญ่พี่น้อง ไปไสก็บ่ค่อยได้ไปซั่นครับ ต้นโหดๆก็ออกบ่ได้ครับมันเสือมันเสียว <laughs>
ยืนดูอย่างเดียว
พรุ่งนี้จักสิไปทางไหนพี่น้องก็คิดบ่ทันออกเลยครับ ก็น่าจะไปเรื่อยๆก็ต้นกระแตไปเรื่อยครับ หาไปตามภาษาครับ เห็นแน่บ่เห็นแน่ก็ ว่านไปครับ สุดท้ายก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้นำเด้อครับเด้อไปครับผมกลับบ้านสวัสดีครับ